อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ patch ใหม่นะครับหลายคนสงสัยเรื่องไอเทม roam กับไอเทม jungle นะครับหรือไอเทมฟาร์มป่านะครับจริงๆตอนนี้ patch ใหม่เนี่ยไอเทมฟาร์มป่าเนี่ยเขาจะไปรวมกับรองเท้านะครับเราสามารถเลือกใช้ได้3แบบนั่นหมายถึงว่านะครับป่าเนี่ย สามารถออกไอเทมเพิ่มได้อันนึงเพราะว่ารองเท้ากับ jungle เนี่ยใช้อันเดียวกันหลายคนงงว่าอ้าวพี่แล้วทำไมมันไม่ต้องออกรวมของใช้มีดนู่นนี่นั่นแล้วมันจะเป็นเลเวล2ยังไงนะครับไอเทม jungle ฟาร์มป่านะครับถ้าเกิดอยากให้มันเป็นเลเวล2นะครับก็คือการฆ่า minion นะครับในเกม5ตัวนะครับหรือฆ่าฮีโร่ก็ได้นะมันก็จะขึ้น stack นะครับพอครบ5 stack เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นมีดฟาร์มเลเวล2 auto นะฮะโดยที่ นะครับเราไม่ต้องออกไอเทมอะไรเลยนะครับทีนี้มาดูความคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับไอเทมอันแรกเนี่ยเปลวไฟไล่ล่านะครับเป็นไอเทมสีแดงนะครับนี่ครับเป็น roam แดงเป็น jungle แดงไม่ใช่ roam แดงเป็นป่าแดงนะครับใช้ป่าแดงอะไรกันป่าแดงป่าฟ้าป่าม่วงนะฮะแดงรวมกับน้ำเงินเป็นม่วงอ่ะนะครับป่าแดงนะครับคุณสมบัตินะครับคือนะครับสร้างความเสียหายกับ minion 150% ก็คือตี minion ป่าแรงขึ้นนะครับ 150% นะครับ แล้วก็เพื่อความเพิ่มความเสียหายมันเขียนว่าเพื่อเนี่ยกูก็พากูงงเลยเพิ่มความเสียหายจริงนะครับ100และดูดซับนะครับ damage นะครับกายภาพหรือเวทเนี่ยของศัตรูนะครับ35-70นะครับก็คือดูดของศัตรูมาก็ทำให้เราแรงขึ้นนะครับ จากเป้าหมายเป็นระยะเวลา3วินะครับสำหรับแดงนะครับส่วนนะครับความเย็นไล่ล่านะครับความเย็นไล่ล่าเนี่ยก็เหมือนกับสีแดงเลยนะครับก็คือป่าสีน้ำเงินนะครับหรือป่าน้ำแข็งแล้วกันจริงๆมันคือป่าไฟป่าน้ำแข็งนะฮะ นะฮะอันนี้เนี่ยจะเวลากดใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุณสมบัติเหมือนกันเลยตี creep เนี่ยแรงขึ้น150นะครับแต่ว่าคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเวลากดใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดลงนะครับ41ถึง90ไม่ใช่ 90% นะ90นี่หมายถึงว่า90จากสมมุติว่ามันวิ่งเร็ว300เนี่ยก็หายไป90ก็เหลือ210ประมาณนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ย พี่ว่าแม่งกาก <laughs> แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ jungle สีม่วงนะครับพรล้ำค่านะครับ พรล้ำค่าเนี่ยเป็น ไอเทมที่พี่ว่า patch เนี้ยคนน่าจะใช้เยอะสุดเนื่องจากเวลาเรากดใส่ศัตรูเนี่ยมันจะเอาเลือดเรานะฮะเลือดของตัวเรานะครับเลือดของตัวเราเป็นหลักสมมุติว่าเลือดเรา 10,000 นะครับเรากดใส่ศัตรูตัวไหนก็แล้วแต่ เขาจะโดนความเสียหายจาก ไอ้ที่เรากดใส่เขาอ่ะ 1,200 นะครับบวกกับอีก100เป็น 1,300 นะครับเป็น 1,300 เท่าหมายถึงว่าเขาโดน True Damage หรือ Damage ที่ไม่คิดเกาะไม่คิดเลยเลยครับ 1,300 โคตรแรงมาก หรือที่พี่เล่นเกรียนๆก็คือใช้เบลิกแล้วเลือด 18,000 แล้วกดใส่ศัตรูทีโดน 2,000 นะครับ ก็คือ ไอตัวนี้นะครับ ป่าสีม่วงนะครับ ส่วนไอเทม roam นะครับ ตอนนี้เนี่ย roam เนี่ยมี 4 แบบนะครับ ปกติ roam เนี่ย เราก็จะออก roam นะครับ แต่นี่ออกรองเท้ามามันก็เป็น roam เลยนะครับ ซึ่ง roam แต่ละแบบก็มีคุณสมบัติแตกต่างกัน และการปลดล็อก skill ของ roam เนี่ย ก็คือ roam เนี่ยตอนนี้จะออกได้แค่คนเดียว หรือ 2 คน ถ้าเกิด 2 คนเนี่ยก็จะได้คุณสมบัติที่ 2 ช้า เพราะว่า roam อะฮะเขาจะให้เงินคนที่ เงินให้เงินกับคนในทีมเรา คนที่เงินต่ำที่สุด สมมุติว่า ถ้าเราเสือกเงินนำเราออก roam แล้วเงินเราเสือกนำเงินนำทีมเนี่ย ทีมที่เงินต่ำสุดเนี่ยมันก็จะได้คุณสมบัติจากไอเทม roam เราเฉยเลย ก็คือบวกเงินทีละ 8 ทีละ 8 ให้แซงเงินเรา แต่ว่าเราจะไม่ได้ stack ของ roam ซึ่งการปลดล็อกของ stack ของ roam ก็คือ 16 600 แต้มนะครับ 600 แต้ม roam ถึงจะเปลี่ยนเป็นระดับที่ 2 ถึงจะใช้ spell ล่องหนเพิ่มโจมตี เพิ่ม heal นะครับ หรือ เพิ่ม damage ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับไอเทม roam นะครับ เดี๋ยวจะมาจำแนกทีละอันว่า roam แต่ละอันมีคุณสมบัติอะไรนะครับ แล้วก็ roam เนี่ย stack เนี่ยก็คือทองที่ได้กับการที่ไปช่วยฆ่าไปช่วย gank เนี่ยมันก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัว roam เนี่ยครบ 600 มันก็จะเปิดคุณสมบัติแรกนะครับ ก็คือ ความสามารถแรกขั้นต่ำอย่างสมมุติว่าล่องหนเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเพิ่มรับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้น 30% นะครับปลดล็อกคุณสมบัติแรกก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% แต่ถ้าเกิดเต็มสุดที่ 1,500 นะครับเต็มสุดที่ 1,500 ก็คือจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 75% คือเอาง่ายๆ roam patch เนี้ยครับไอซ่อนเลนเนี่ย มึงกดใส่เพื่อนเนี่ยวิ่งเหมือนเหาะเลย ใช้คำนี้เลยคือวิ่งวิ่งเหมือนเหาะเลย มึงวิ่งเหมือนเหาะเลยแบบแม่งวิ่งแบบโคตรไวเลย 75% เอาไปใช้ฟังโก้ที่พี่เล่นไวๆเนี่ยคือวิ่งแหกโค้งเลยถ้าใช้ roam ตัวนี้นะครับก็คือความสามารถของ roam นะครับสีม่วงนะครับ พอล้ำค่านะครับก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ทำให้เราล่องหนนะครับส่วน roam แดงนะครับส่วน roam แดงนะครับก็จะนี่ฮะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวทนะครับให้กับฮีโร่ที่อยู่ใกล้นะครับก็คือเพิ่มเนี่ย15ถึง38คือเยอะสุดนะครับ พร้อมเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 15% เพิ่มความเร็วไม่เยอะนะแต่เพิ่ม damage ให้เพื่อนทุกคนที่อยู่รอบตัวเราส่วนอันนี้ครับ heal นะครับ อัน heal เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับม่วงแดงเขียวเลยแล้วกันง่ายๆนะครับเขียวนะฮะเปิดใช้งานทุก15วินาทีนะครับครั้งถัดไปฮีโร่ใช้ skill heal หรือโล่นะครับ จะฟื้น HP skill โล่คืออะไรวะ skill โล่มีตัวอะไรที่มันใช้ skill โล่ด้วยเหรอ นะครับแต่ว่ามันจะฟื้น HP นะครับ480ถึง 1,200 นะครับเพิ่มขึ้นตามทองก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดทองอะไอเทม roam เราเต็มสุดที่ 1,500 แล้วปุ๊บเนี่ยเราทุก30วิเนี่ยทุก15วิเนี่ยการใช้ skill heal ของเราเนี่ย จะ เพิ่มนะครับ ความแรงในการ heal 1,200 นะครับให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆนะครับ สูงต่ำสุดเนี่ยในระยะ5หลานะครับ แล้วก็ skill heal หรือโล่มีผล ต่อคุณเท่านั้นก็คือ เอาง่ายๆก็คือ เอ็ดเมอร์ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็เวลา คือมันก็ถ้าอย่างลาฟาสมมุติว่าลาฟาเนี่ย ฮิวอยู่ประมาณ 400-500 เนี่ยบวกกับ 1,200 เนี่ยก็คืออาจจะแบบฮิวครั้งแรกเนี่ย 2,000 เลยซึ่งแม่งน่าจะเยอะมากเข้าใจใช่ป่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับมันจะคล้ายๆกับไอเทมป่าที่เราเล่นเมื่อกี้ครับเปิดใช้งานทุก30 วิครับแต่อันเนี้ยเราต้องสร้างความเสียหายนะครับครั้งตัดไปกับฮีโร่นะครับ ต้องสร้าง damage ใส่ฮีโร่ 35% นะครับสร้าง damage ใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้าม 35% แล้วมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครับ 7-18% ของ HP เป้าหมายสูงสุดนะครับความเสียหายที่ อันล่างเนี่ยไม่ต้องไปอ่านก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้ 35% นะฮะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้ 35% มันก็จะบวก damage ขึ้นนะครับ 7-18% นะครับสำหรับไอเทม roam ตัวนี้นะครับ ก็คร่าวๆเนี่ย jungle เนี่ยก็คือแม่งเหมือนเดิมแหละครับเราจะออกแค่รองเท้าคู่แรกก่อนก็ได้นะครับเพื่อไปฟาร์มแล้วก็ออกของเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้หลายคนน่ะก็จะออกเป็นรองเท้าคู่ใหญ่เลยแล้วค่อยไปฟาร์มของจริงๆแล้วแค่ออกแค่บูทตัวนี้250นะครับแล้วก็ไปขึ้นไอเทมเลยก็ได้แล้วค่อยมารวมรองเท้าที่หลังก็ได้ครับเพราะว่ารองเท้ามันก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับก็ไอเทม roam นะครับกับไอเทม jungle จริงๆก็คร่าวๆว่าแค่นี้ส่วน การฟาร์มนะครับการฟาร์มที่เราไปฟาร์มกัน ช่วงต้นเกมอ่ะปกติเนี่ย ปกตินะครับเราจะไป เคลียร์เลนกลางก่อนพวกตัวป่าจะไปเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับแต่ว่า patch นี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะครับไม่จำเป็นต้องเคลียร์เดี๋ยวพี่ ลองนะครับไอเทมต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเอา ฮีโร่อย่างยูโดลาก็ได้นะครับยูโดลา นะครับแล้วก็ <coughs> ถ้ายูโดลาเป็น roam ไม่น่าจะได้เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนี่หว่า
Deberías avergonzarte por no confiar en ti mismo.
<coughs> เราอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะ เอาฮีโร่เนี่ยเบลลิกเนี่ยแหละง่ายสุดที่เราลองกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าเบลลิกนะครับแล้วก็ออกของ
Crecen poderosos robles de pequeña
นะออกของให้เต็มเลยนะครับ ออกของให้เต็มเลยครับแล้วค่อย ไปกดใส่นะครับก็คือง่ายๆอ่ะถ้าเกิดเราเลเวลต้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปฟาร์มเลยครับมันจะได้เงินน้อยมากเดี๋ยวจะให้เห็นดูว่ามันได้เงินน้อยมากแค่ไหนนะครับสำหรับการที่ ออก jungle แล้วไปตีป่ากลางนะครับออก jungle แล้วไปตีป่ากลางมันจะได้เงินน้อยมากก็คือเอาง่ายป่า patch เนี้ย5นาทีมึงอยู่ในป่าเลย
Bienvenido a Mobile Legends.
ไม่ต้องทำอะไรเลยมันเขียนบอกเลยครับเนี่ยสังหารฮีโร่หรือช่วยฆ่านะครับถึง5ครั้งเห็นป่ะมันจะปลดล็อกนะครับเต็ม 15ครั้ง
5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla.
แล้วถ้าเกิดเนี่ย ออก jungle เนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บ stack ถึง15เนี่ยมันจะได้
¡Aplástalos!
damage 15 ด้วยนะครับ
Todas las tropas desplegadas.
เนี่ยเราออก jungle เสร็จแล้วปุ๊บเราไปเคลียร์เลนกลางนะเดี๋ยวจะให้เห็นว่าถ้าออก jungle แล้วไปเคลียร์เลนกลางเงินมันจะได้น้อยแค่ไหนครับดูนะ อันนี้ นี่เคลียร์เลนกลางให้ดูเงินนะ15ทองครับ15ทองโคตรน้อยเลยครับถ้าเกิดมีเพื่อนเรายืนอยู่ด้วยจะเหลือแค่7ทองเท่านั้นครับดูดิตัวหลังสุดได้แค่9ทองนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเล่นป่าแล้วคุณไปแย่งเพื่อนฟาร์มเลนกลาง เพื่อนคุณจะกากทันทีนะครับ เพราะว่ามันไปหารเงินแล้วเราได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าไอตัว jungle นะครับมันบีบเราว่าคือถ้าช่วงต้นเนี่ยเราไปเสือกทะลึ่งนะฮะไปฟาร์มนะครับมันจะทำให้นะเพื่อนเนี่ยได้เงินน้อยลงนะครับ ส่วนอันเนี้ยที่บอกว่าฟาร์มแล้ว ใช้แบบไม่มี cooldown แล้วกันนะพี่จะได้ฟาร์มไวๆนะครับ ฟาร์มไม่ครบ5 stack นะครับมันจะขึ้นตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยตอนนี้2แล้ว นะครับตอนนี้2แล้วนะครับ2แล้วนะครับ ฟาร์มไม่เห็นว่าเวลาขึ้น5มันก็จะเปลี่ยนเอง auto ฮะ นี่ตอนนี้4แล้วนะครับยังเป็นสีแดงอยู่นะ4แล้ว damage ตัวตามล่าครับมันจะเพิ่มขึ้นอีกอะ ทุก stack อะครับ damage ตัวตามล่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นป่ะ ตอนนี้นี่ก็เป็น 1,000 แล้วใช่ป่ะ1,140 นะยิ่งเรา เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยฮะยิ่งเรา เลเวลมากขึ้นนะฮะไอตัว jungle นะครับมันจะแรงขึ้นครับ ตัวเนี้ยมันจะแรงขึ้นจากเลเวลเรานะมันไม่ได้แรงขึ้นจาก stack ที่เราเก็บได้นะครับ คือง่ายๆยิ่งเลเวลเราเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งไอ้นี่มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็นี่ฮะที่กดใช้พอล้ำค่าเนี่ยดูเห็นป่ะโดนเนี่ย120 120เนี่ยเขาโดนไป4ครั้งก็ประมาณ500กว่าประมาณเกือบ500นะครับเนี่ยกด มันเป็น true damage ที่ไม่คิดก่อนนะกดใส่ เนี่ยครับตายเองโดยที่เราไม่ได้ตีหรืออะไรด้วย เดี๋ยววิ่งไล่ไปก่อนเนี่ยแล้วก็กดใส่ทีนึง
Primera sangre.
ก็คือไอตัวเนี้ยช่วงเนี้ยเขาจะใช้สีม่วงกันเยอะนะครับใช้สีม่วงกันเยอะมากกว่าสีอื่นเพราะว่าไอ้
Aniquilados.
slow ที่ทำให้เดินเข้าหาตัวยากพี่ว่า มันไม่ได้ work ขนาดนั้นนะส่วนถ้าเกิดเราออกตัว emblem ตามล่ามาแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ไอเทม roam ได้นะครับเพราะว่าเขาจะล็อก roam เลยนะครับเขาจะล็อก roam เลยนะครับก็คือ roam ไม่สามารถใช้ได้แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยน jungle ได้โดยการที่ เราเปลี่ยนก่อนได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแบบนี้ก็คือต้องขายทิ้งครับถึงจะซื้ออันอื่นได้คือถ้าอยากได้อันอื่นก็ขายแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็น ไอเทมนะครับของ เป็นไอเทมของไอเทมเขาเรียกอะไร เป็นไอเทมของ jungle นะเดี๋ยวกด roam ให้ดูฮะ roam เดี๋ยวน่าจะเข้าไปเล่นกับ bot น่าจะได้อยู่ ไอเทม roam นะครับกำหนดเองนะครับ คลาสสิกนะครับแล้วก็ เพิ่ม bot เข้าไป ต้องเพิ่ม bot ทีมเราด้วยมันจะเห็นชัดว่า เวลาเราออก roam เป็นยังไงนะครับอ่ะ อันนี้ roam นะครับ เหมือนกันครับก็ อารมณ์เดียวกับเมื่อกี้เลย นะครับไอเทม roam พี่เอาเป็นฟังโก้แล้วกันเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าฟังโก้วิ่งไวๆนะครับไหนเอ่ยฟังโกทำไมเห็นไม่ชัดวะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเวลาออก roam นะครับแล้วทองมันเก็บยังไงนะครับจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่า อ๋อมันเล่นอย่างนี้เองพี่อะไรเงี้ยฝั่งเราแม่งไม่มีป่าเลยบันเทิงที่ผ่ายเลยบอทนี่แม่งบอทจริงๆ <laughs> บอทนี่แม่งบอทจริงๆนะครับ โหแล้วบอทสองฝั่งแม่งไม่มีป่าทั้งคู่เลย โถไอ้บอทเอ้ย นี่
Bienvenido a Mobile Legends.
อ่ะ ทีนี้เราจอก roam นะครับเราก็จะเลือก roam นะครับ1 2 3 4เนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะเห็นป่ะเขาก็จะ
5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla.
เปลี่ยนให้เรา นะครับ ตอนนี้ roam สีม่วงนะครับ
Aplástalos.
นี่ฮะ
Todas las tropas desplegadas.
มันก็จะทำให้เนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับซ่อนเลนอยู่นะครับซ่อนเลนก็คือตอนนี้ roam อ่ะมันยังไม่ปลดล็อกนะครับแล้วมันจะสะสมเนี่ยมันก็จะเขียนบอกว่าจะไม่ได้รับรางวัลจาก minion หรือ creep ป่า ภายใน9นาทีแรก
Dado.
ออกดอกผลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
Primera sangre.
นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับมันจะคุณสมบัติของ
Asesinato doble.
roam มันจะขึ้นนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเพราะว่า นะฮะ
Déjame enseñarte algunas reglas, cachorro.
เหมือนเขาเรียกอะไรเพื่อนเรายังจนอยู่
Has asesinado a un enemigo.
โหได้เงินด้วยแล้ว roam เราจะได้ไหมเนี่ย
Asesinato doble.
very good นะครับ อ่ะ
Un aliado ha sido asesinado.
ปึ๊บ พี่ต้องยืนเฉยๆเพื่อที่จะให้ roam ขึ้นแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยเงินน่ะ กลอสนะครับกับ กอสกับไอเนี่ยมันเงินน้อยนะครับกอสกับไอ เขาเรียกว่าอะไรกอสกับไออีกตัวหนึ่งอ่ะมันเงินน้อยกว่าพี่ roam มันก็จะไม่ทำงานเห็นป่ะนี่คือเป็นง่อยเลยนะ roam ไม่ทำงานนะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็เดินล่องลอยไปก่อนนะรอจนกว่า roam มันจะทำงานครับ
Un aliado ha sido asesinado.
ก็คือเราห้ามฟาร์มเวลห้ามทำอะไรทั้งนั้นน่ะรอให้เพื่อนมันเงินแซงเราเนี่ยตอนนี้ทามัสนะเงิน7ไอไม่ใช่ดิมาทิสเงิน700กอสเงิน800เท่าเราละ เราเสือกได้ first blood เมื่อกี้ไงนี่เงินเราขึ้นไป900แล้ว เอาแล้วทำไมเงินเราเยอะกว่า bot วะ ฮัลโหล bot ไอ้ bot ไอ้ bot อ่ะออกของใหม่ อยากเงินน้อยกว่า bot ขายของทิ้งเพื่อให้เงินน้อยกว่า bot โอ้ก็ไม่น้อยกว่าอีก โถไอ้ bot <laughs> โถไอ้ bot มึงฟาร์มกันบ้างดิเฮ้ยไอ้ bot ได้ <laughs> นะครับ แล้วก็รอให้เงินน้อยกว่า bot แล้วกันนะฟังโก้เงิน1,000แล้วนะครับมาทิศนี่เงิน เนี่ยเห็นป่ะเราก็จะไม่ได้ปลดล็อกอ่ะได้เห็นชัดเจนว่าเราจะไม่ได้ปลดล็อกคุณสมบัติของ roam ถ้าเกิดเพื่อนเราเงินน้อยกว่าเรานี่อามาทิตเงินขึ้นมาแล้วมาทิตเงินขึ้นมาแล้ว
Un verdadero luchador nunca corre.
แซ งผมสักทีเถอะครับคุณมาทิตครับ โอ้โหนี่กูต้องมานั่งลุ้นเงินมาทิตด้วยเหรอเนี่ย
Un enemigo ha sido asesinado.
อ่ะ นะเราจะวิ่งอยู่แถวนี้นะครับเพื่อที่จะให้นะครับเงินนะครับทุกคนแซงเราเนี่ยตอนนี้เงินทุกคนแซงเราแล้วนะ เงินทุกคนแซงเราแล้วนะครับ
Algunas reglas, cachorro.
Ejecutado.
เนี่ยวนวนวนไปเนี่ยเราจะได้แล้วครับทีละ10ทีละ10นะครับมันขึ้นแล้วเห็นป่ะทีละ10นะครับนี่ทีละ10ทีละ10นะครับแต่ว่า มันจะถึง600ครับมันถึงจะปลดล็อกครับ เนี่ยทุก4วินาทีครับมันจะได้ทีละ10ถ้าเกิดมีคนเงินนำเราเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินนะเนี่ยมันก็จะขึ้นของมันไปเรื่อยนะครับทีละ10ทีละ
Una muerte.
10นะ พี่ออกรองเท้าอันนี้
Un aliado ha sido asesinado.
พี่วนเล่นพี่ไม่ไปไหนแหละพี่วนอยู่อย่างเงี้ยแหละให้เงินมันขึ้นทีละ10ทีละ 10
Un enemigo ha sido asesinado.
จนมันครบ 600ครับตัวนี้มันจะปลดล็อกนะ แต่ปกติมันจะขึ้นบอกอยู่ตรงนี้นะว่าเงินเรามีเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือเราแค่เข้ามาให้ดูนะครับว่า มัน เงินเนี่ยมันขึ้นยังไง นะครับ
Un aliado ha sido asesinado.
อ่ะ ทำไมมันไม่มีอ่ะปกติมันจะมีนะมันจะมีขึ้นข้างๆเลยว่า ตอนนี้เราออกไอเทม roam ไปแล้วแล้ว เราได้ทองถึงกี่ร้อยแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดทองที่จากตี minion อย่างเงี้ยมันก็ไม่นับเหมือนกันนะคือเราไปตี
Un enemigo ha sido asesinado.
minion แล้วเรา ได้ทองเราเขาไม่นับนะครับเขานับแต่ว่าที่เรา
Ejecutado.
เขาเรียกอะไร
Un aliado ha sido asesinado.
นับแต่ไอที่เรา ได้จาก stack อะครับ
Un verdadero
เอาไลลายิงเร็ว
Un enemigo ha sido asesinado.
ให้ bot ยิง โคตรเท่เลยให้ bot ยิง bot นะครับก็นะฮะมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เงินเราน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะขึ้นทีละ10ทีละ10ทีละ10นะครับ โหดกระบอทด้วยบอกเลย
Un acierto, una muerte.
Racha de asesinato.
ค่าได้เงินอีก
Un aliado ha sido asesinado.
แต่ว่าเงินเราก็น้อยกว่าอยู่ดีนะครับ
Un aliado ha sido asesinado.
ก็เนี่ยเดี๋ยว
Un aliado ha sido asesinado.
จะเห็นเรื่อยๆนะตอนนี้อลูกาดเงินน้อยกว่าเราแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราไปฆ่ามาใช่ป่ะเงินเราก็จะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเงินเราก็จะไม่ขึ้นนะ คือมันจะขึ้นถึง600นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้น600
Un verdadero luchador nunca corre.
ฆ่าได้เอาไอ้บอทไอ้
Un enemigo ha sido asesinado.
Un acierto, una muerte.
ดูบอทแล้วก็รู้สึกมึนๆยังไงไม่รู้ว่าบอทนี่แม่งมึนชิบหาย นะครับ มันยังไม่ขึ้นนะมันยังไม่ขึ้นนะตอนนี้เงินเรา พอๆกับลูกาดแล้วปล่อยให้ลูกาดมันฟาร์มคนเดียวเงินเราจะได้ไปไอ้10 บาทเราจะได้ไวๆ เล่นโหดกับเพื่อนก็ไม่ได้ใช่ เล่นโหดกับเพื่อนเราก็จะไม่ได้ทองครับเราต้องกากกับเพื่อนครับคือง่ายๆ
Ejecutado.
roam เนี่ยตัว roam เนี่ยทำหน้าที่คอยป่วนเลยอะ เอามาคอยป่วนเลยครับแล้วก็
Tu equipo destruyó una torre.
ป่วนอย่างเดียวอะ หน้าที่ของมันอะ
¡Ataquen!
Un verdadero luchador nunca corre.
คือโหดก็ไม่ได้นะครับก็คือเล่นยากกว่าเดิมนั่นแหละ นี่เนี่ยพอมันครบ600แล้วมันก็จะปลดล็อกครับเนี่ยซ่อนเลนปลดล็อกแล้วใช่ป่ะแล้วดูนะฟังโก้วิ่งดูฟังโก้วิ่งอันนี้คือ 30% นะครับ นี่คือ 30% นะนี่ของฟังโก้นะครับ เห็นป่ะวิ่งโคตรไวเลย
Un enemigo ha sido asesinado.
นะครับ กดยอมแพ้เลย นะออกจากการแข่งขันนะครับ
Un aliado ha sido asesinado.
จริงๆมันจะมีตัวเลขขึ้นนะว่าเราได้ทองไปเท่าไหร่แล้วนะครับนะอันนี้มันไม่มีขึ้นนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับก็คือ อันดับ การปลดล็อกของไอเทม roam มันจะอยู่ที่600แต้มนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,500 แต้มความสามารถของไอเทม roam เนี่ยจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นทุก10มันจะขึ้นทุก100สมมุติว่า600ความสามารถต่อไปจะขึ้นอยู่ที่700 800 900 1,100 1,100 1,200 1,300 1,400จนถึงนะครับ 1,500 ถึงจะเต็มนะหลังจาก 1,500 ก็จะมีคุณสมบัติเปิดแล้วนะครับก็โอเคครับ ใครอยากเติมเงินก็อย่าลืมนะเว็บ codashop นะครับง่ายสะดวกปลอดภัยครับเพียงแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกช่องทางการชำระเงินนะ ไม่ว่าจะเป็นรับบิตไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตร True Money Wallet นะวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะส่วนน้องๆฝั่งลาวเป็นลาวโทรคมยูเทลแล้วก็ทีพัทนะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยนะก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ